ผมขออนุญาตย้ำในเรื่องของการเผาไร่เผานากันนะครับ ทุกคนน่าจะเพิ่งทราบข่าวในเรื่องของไร่ตากรตาจ้อยแล้วใช่ไหมครับ ครั้งนี้นะครับ เราอาจจะเสียทรัพย์สิน อาจจะเสียแค่ไร่ไป แต่ถ้าเราช่วยไม่ทันเนี่ย อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ ผมมีเรื่องของน้ำหมัก ที่เพื่อนผมเนี่ยวิจัยออกมาในการแก้ไขเรื่องพืชกัน ขอเสียงตบมือให้กับคุณแก้วครับ
สวัสดีค่ะ แก้วเป็นตัวแทนจากบริษัท ที ที เค นะคะ บริษัทที่ผลิตน้ำหมักที่ผู้ใหญ่จอมพูดถึงเมื่อกี้ และข่าวดีที่แก้วจะบอกนะคะ ก็คือตอนนี้แก้วได้เสนอกับทางบริษัท ให้ที่โพชัยเนี่ยเป็นพื้นที่ทดลอง นั่นหมายความว่าบริษัทของแก้วจะมอบน้ำหมักให้กับเกษตรกรทุกคน เพื่อเอาไปใช้ในพืชผลในไร่ของตัวเอง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะ
แจ๋ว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 
อ่า คุณแก้วครับ ไอ้ที่บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยเนี่ย คือทุกอย่างฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ
โอ้เป็นไงล่ะพวกเราฮะตบมือให้คุณแก้วหน่อยอ่าเยี่ยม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 
โอ้ยแล้วปรบมงปรบมือแล้วให้มันระคายหูกันมาเนี่ยฮะ เนี่ย และชาวบ้านที่เขาขาดรายได้ในการรับจ้างเผาไร่อ้อยจะว่าไงผู้ใหญ่ ฮะ ไอ้เรื่องน้ำมงน้ำหมักอะฉันไม่ขัดหรอกนะ แต่การที่ทำให้เกิดมีคนหนึ่งได้คนหนึ่งเสีย แบบนี้ จะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่ของทุกคนได้ยังไง ใช่ปะ ว่าไงผู้ใหญ่ จะชดเชยรายได้จากการเผาของชาวบ้านนั้นได้ยังไงว่ามา
ลุงกำลังพูดถึงค่าจ้างที่คนงานลุงเผาไล่ตากรตาจ้อยใช่ไหมครับ
โอ้โหไอ้นี่นี่ พูดแบบนี้ เดี๋ยวเจอข้อหาหมิ่นประมาทนะเว้ย มีหลักฐานไง
อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้ยศ มึงพูดแบบนี้ได้ยังไงฮะ ถ้าผู้ใหญ่เขาไม่มีหลักฐานเขาจะพูดเหรอ ฉันจะจับแกวันนี้เลยก็ได้นะฮะแต่ว่าผู้ใหญ่จอมขอฉันไว้เห็นว่านี่มันก็ใกล้จะวันงานประจำปีแล้ว อยากให้มีแต่เรื่องดีๆแต่แกไม่ต้องห่วงนะฮะ หลังจากจบงานเนี้ย ฉันจะเป็นคนลากคอแกเข้าคุกเอง อืม
ลุงใจเย็น ไปไป
ลุงกลับไปเถอะครับ
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ